สวัสดีครับผมผมนกจากช่อง Nokranger ครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ เราอยู่กันในเกม PoE 2 หรือ Path of Exile 2 นั่นเองครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ End Game ครับซึ่งทุกคนทำกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะโฟกัสไปที่ในส่วนของ Citadel ครับ หรือบอส main หลัก ที่มัน อยู่ในแต่ละ act ที่เราเคยเจอกันช่วงวิ่ง quest เนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง Citadel คืออะไรครับ เจ้าตัว Citadel เนี่ยก็คือ แบ่งออกเป็น 3 แบบมี Stone Citadel Iron Citadel แล้วก็ Copper Citadel ครับ มันคืออะไรใช่ไหมเรากดไปที่ Map Device ครับ กดดูครับ Map Region นี่ครับ เห็นไหมครับ Copper Citadel ครับ เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ End Game กัน Stone Citadel ก็เป็น หนึ่งในคอนเทนต์ End Game กันครับผม แล้วก็ Iron ก็เป็นกัน Copper ก็เป็นกัน สามตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น หนึ่งในคอนเทนต์ End Game ที่ทุกคนจะต้องเล่นครับ แต่ทีนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเจอกันได้ปกติ มันไม่ได้สามารถเจอกันได้ปกติแบบอยู่ๆอยากจะไปลง Citadel ก็ไปลงได้เลยครับ แต่มันก็เรียกว่าเป็น จะว่าไงเดี๋ยวต้องบอกว่ามันเป็น ทฤษฎีสมคบคิดที่ เรียกว่า ทำตามๆกันมาเชื่อตามๆกันมาว่านี่แหละ แบบนี้แหละเราจะมีโอกาสที่จะได้เจอ Citadel อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีครับที่ ผมทำอยู่แล้วก็ผมเจอ Citadel ค่อนข้างบ่อยครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีหา แนวคิดว่า เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูครับว่า Citadel แต่ละอันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับผม ที่อยู่ตรงหน้าครับผม นั่นก็คือ Stone Citadel ครับ Stone Citadel เนี่ยก็จะเป็นบอสที่อยู่ใน Act 3 หรือดอยานี่ครับ ดอยานี่ ก็ ระดับความยากเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณสัก8ให้อยู่ความยากอยู่สักประมาณสัก8ครับ ของเจ้าตัว Stone Citadel ครับผมความยากมัน แล้วก็ เงินก็ ขั้นต่ำเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 80x ผมไม่มั่นใจเรื่องราคาครับเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันตอนสุดท้ายครับผม จะเป็นในส่วนของ Fragment ครับเวลา drop แล้วก็เอาไว้ใช้ในการเปิด ใช้ในการเปิดบอสครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูครับอันนี้เป็น Stone Citadel ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราไปดู Iron Citadel ครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม อยู่ไหนวะ นี่ เห็นไหมครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆคฤหาสน์ที่เรา เคยเดินไปใน act 1เลยนะ คฤหาสน์ก่อนที่จะเข้าไปตีบอส หมาน้อยหมาน้อยครับหมาป่าครับ ท่านเขาครับท่านเขาเอ้ยเขาบอกว่า ใช่ดิท่านเขา ส่วนรอบข้างเนี่ยก็จะเป็น บ้านฟางปะรอบข้างบ้านฟางแล้วก็มีพวก คฤหาสน์นิดหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น copper ครับ copper เดี๋ยวผมหาแป๊บหน้าตา copper อ๋อระดับความยากเหรอ ความยากเนี่ยผมให้สัก7นะหมาน้อยเนี่ยผมให้ดอยานี่ยากกว่าเว้ยเพราะว่าดอยานี่มันตีแรงอ่ะส่วนตัวนี้ตีไม่แรงมากครับ ดอยานี่มันทั้งแรงทั้งถึกอ่ะ อันนี้ stone นี่ copper ครับ copper citadel ก็อารมณ์คล้ายๆแคมป์แล้วก็มีรถคาราวาน เป็นแคมป์ที่อยู่ในทะเลทรายครับผม แคมป์อยู่ในทะเลทรายมีคาราวาน พวกตั้งแคมป์อะไรประมาณนี้ จุดสังเกตนะครับ บอสก็จะเป็นจามันรา บอส X2 ระดับความยากเนี่ยผมให้ เกือบเต็มครับ9 ถึง 10 ได้เลยครับผม ยิ่งถ้าใครมี map โหดๆเนี่ย mod โหดๆไม่ได้คัด mod มาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เผลอๆนี่โดน one hit ร่วงได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าบอสตัวนี้ครับผม ทีนี้ เรามาพูดในเรื่องของการหาเจ้าตัว Citadel ครับCitadel ว่า เราจะสามารถเข้าไปตีมันได้ยังไงเราสามารถเข้าไปตีมันได้ยังไงหรือ วิธีที่จะหาแบบ อยากโฟกัส เพื่อที่จะตี Citadel อย่างเดียวแบบเนี้ยได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดแล้วก็ ส่วนตัวผมเองที่คิดขึ้นมาด้วยครับ นั่นก็คือจุดสังเกตแรกนะครับรอบๆครับ สักช่วง 3-5 node ครับก่อนที่เราจะเริ่มเห็น vision ว่ามันเป็น Citadel แน่ๆครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาตีบอสได้เนี่ย มันจะไม่เห็น vision ใช่ไหมนอกจากเราเปิดหอคอยแล้วเราจะเริ่มเห็น vision ถ้าเราเปิดมาหอคอยตรงเนี้ยมันก็จะเห็นสักช่วงตรงนี้ถูกปะ มันก็จะเห็นสักช่วงตรงนี้ เปิดมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นสักช่วงตรงนี้ มันอาจจะยังไม่ได้เห็น Citadel ชัดๆแต่มันอาจจะเห็นขอบก็ เดาได้ว่าเป็น Citadel แน่ๆแต่ถ้ามันไม่เห็นขอบล่ะเราจะสังเกตได้ยังไงครับ จุดสังเกตแรกครับผม บอสครับ แล้วก็ map ครับผม บอสแล้วก็ map ที่ เราเจอบริเวณรอบๆนั้น บอสคืออะไร บอสก็คือ หน้าตามันจะเป็น map บอส map บอสนี่ map บอสหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ map บอสหน้าตาแบบนี้ พึงสังเกตไว้ว่า ถ้าเราเจอ map บอสและเราเข้าไปใน map บอส สังเกตว่า map และบอสที่เราเจอเนี่ย มันอยู่ในช่วง act ไหนครับ งงปะ สมมุติ ถ้าผมเจอ Copper Citadel Copper Citadel นะครับ มันอยู่ในเนื้อเรื่อง ของ Act 2 Copper Citadel อยู่ในเนื้อเรื่องของ Act 2 เราก็สังเกตไว้ว่าถ้าเราเจอ map บอส และมันเป็น map บอสของ main เนื้อเรื่องหลักของ Act 2 นะครับ main เนื้อเรื่องหลักของ Act 2 เนี่ยรอบๆนั้นเนี่ย ที่มันเป็นบอสเนี่ยก่อนที่เราจะเจอ Citadel นะรอบๆเลยถ้าเราไม่เห็น vision Citadel ครับ รอบๆของมันเนี่ยมันจะเป็นบอสในเนื้อเรื่องของ Act 2 หมดเลยครับ อันนี้จุดสังเกตที่ผมเจอ Citadel มาทั้งหมดนะครับ ผมเป็นแบบนี้หมดเลยเว้ย เราก็ถ้าเราเจอ map บอสเยอะๆและมันเป็น map บอสของ act นั้นๆ เราก็ตีเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะเจอ Citadel ครับ แต่ในกรณีที่แถวนั้นมี vision เราก็เปิด vision ครับ tower ก็จะเป็นตัวช่วยเราในการเปิด vision แต่ถ้าไม่มี vision มีแค่บอสขึ้นมา มีเจอแค่บอสอย่างเดียวแล้วก็ยังไม่เห็น vision ว่ามันเป็น Citadel แน่ๆเนี่ย เราก็ตีไปเรื่อยๆครับแล้วก็สังเกตว่าบอสที่เราเจอเนี่ย แล้วก็ map ที่เราเจอเนี่ย มันเป็นของเนื้อเรื่องช่วงไหน หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะขึ้น footage แล้วก็ขึ้นรูปไว้ให้ครับ ว่า ในส่วนนี้มันคือ บอส act ไหน ในส่วนนี้มันคือ เนื้อเรื่อง act ไหนประมาณนี้ครับ ก็ลองดูครับผม ในส่วนที่2ทฤษฎีสมคบคิดจุดที่2ครับ คืออะไร เวลาผมจะตีเนี่ยผมจะเน้นไปที่ ภูเขา กับภูเขาที่ติดแม่น้ำครับ ผมจะเน้นไปที่ภูเขาแล้วก็ภูเขาที่ติดแม่น้ำ เนี่ยเห็นปะ จุดแรกครับ เลยมาปุ๊บเจอแล้ว เนี่ยผมตีมาตีมาตีมา อันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมน่าจะเจอ จากข้างบน เอ้ยใช่ป่าวะ ผมจำไม่ได้ว่ะว่าอันนี้ตีมาจากฝั่งไหน แต่ว่าตอนเจอเนี่ยมันเจอพร้อมกันเลยครับ สองอันเนี้ย คือเจออันบนก่อนแล้วก็มาเจออันล่างครับ อยู่ติดกันเลย อันล่างเนี่ย ผมตีจากข้างบนมาปุ๊บแล้วก็มาเจอ ก็คือตี copper มาก่อนแต่ว่า copper ตีไม่ผ่านโดนบอส one shot ตายเลย แล้วก็ stone เนี่ย ให้เพื่อนแบก เช่นกันครับ เราตายเพื่อนรอดครับ แล้วก็ดีที่เพื่อนเก็บของมาได้ stone เนี่ยตีจากข้างบนหลังจากตี copper เสร็จ แล้วก็เดินไปอีกสักพักหนึ่งครับ น่าอยู่แถวๆตรง มันเป็นสามเหลี่ยมแถวตรงนี้ นี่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  Iron Citadel ครับ Iron Citadel เนี่ยที่ผมเจอเนี่ยอยู่ติดภูเขาตลอดเลยนะ เออ อยู่ติดภูเขาตลอดเลยครับ ในส่วนของ Iron Citadel ครับ อันนี้ map ผมผ่านนะ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันถึง ขึ้นว่า map fail เออ แล้วก็ถัดมาอีกสักหน่อยหนึ่ง น่าจะอยู่แถวแถวตรง นี้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Iron Citadel เหมือนกันครับผม อยากเห็นปะ map fail แล้วแต่ผมผ่านนะ ไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันยังไงบ้าง ก็คือตีบอสเคลียร์บอสขึ้นว่า map complete แล้วแต่ว่าไม่ผ่าน เออ อันนี้ก็เป็น Iron Citadel เห็นปะ แม่น้ำภูเขา ผมตีมาแบบนี้ตลอดเลยครับ อันนี้ตีมาจากข้างบน ตีมาจากข้างบนไล่ลงมาปุ๊บ แล้วก็พอถึงน่าจะตรงนี้ครับ ถึง tower อันนี้ผมก็เห็น vision ละ แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยนึงครับ น่าอยู่แถวตรงนี้ นี่ครับ ก็เป็นstone citadel ตีเข้ามาปุ๊บ น่าจะตีเข้ามาจนถึงตรงนี้ก็เห็น vision หมดแล้วครับ ว่าเออเป็น stone citadel ครับ แล้วก็ ผมขยับไปนิดหน่อย ตีจากข้างบนครับ ตีกลับไปข้างบน แล้วก็มาเจอ stone citadel เหมือนกันครับผม เนี่ย ผมตีมาถึงน่าจะแถวๆตรงนี้มั้งก็เจอครับ หลักการเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือดูบอสครับ มันเป็นบอสของเนื้อเรื่องตลอดเลย ที่ผมสังเกตได้ครับ มันก็จะเป็นบอสแบบนี้ตลอดเลยครับ เอ้ copper อีกอันเราอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เนี่ยเห็นปะ อันนี้ iron copper copper เห็นปะอยู่ติดกันเลยครับ copper สองอัน บนล่าง แล้วก็พอตีมาข้างล่างปุ๊บ เจอ stone ตีข้างบนตีไปข้างบนปุ๊บ เจอ stone ครับ นี่ครับ หลักการคิดของผมก็คือ ดูภูเขาดูแม่น้ำถ้ามี tower เคลียร์ tower ครับ เราจะได้เห็น vision ที่กว้างขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ อย่างแรก มี vision ตี vision ครับเอ้ย มี tower lost tower เราก็ตี tower เราจะได้เห็น vision ที่มากขึ้น อย่างที่สอง ถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้เจอบอสยังไม่เจอรอบๆนั้นยังไม่มีบอสเยอะๆ map Citadel เนี่ยบอสมันจะเยอะมากแต่ถ้า ไม่มีบอส ตี vision ตีเพื่อดู vision แล้วก็ถ้าเห็น vision มีบอสตีบอส แล้วก็พยายามเน้นไปที่ภูเขากับแม่น้ำที่มันอยู่ติดกัน ภูเขากับแม่น้ำที่มันอยู่ติดกัน เพื่อ ถ้าตีไปแถวนั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามันมี vision นะครับ มีเจ้าตัว Lost Tower เนี่ย เราก็จะตีแล้วเห็น vision ได้ประมาณนั้นครับ อันนี้คือแนวคิดของผมครับ เป็นทฤษฎีสมคบคิดแล้วกัน เป็นทฤษฎีสมคบคิดครับว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้ ใครจะเชื่อก็ได้ หรือใครจะไม่เชื่อก็ได้เช่นกันครับผม ประมาณนั้น ก็ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้ครับผม แล้วก็สำหรับใครครับที่เพิ่งเข้ามาดู แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยครับในการทำคลิปถัดไปครับ แล้วก็ในคลิปนี้ครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยเช่นกันครับผม สำหรับคลิปถัดไปเนี่ยถ้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้อะไรเล็กน้อยเนี่ย ก็จะมาทำคลิปแบบนี้เช่นเคยครับผม แล้วก็สุดท้ายครับก่อนไปครับผม ผมเนี่ย stream อยู่ด้วยครับก็เป็น stream อยู่ใน Twitch ครับเพิ่งเริ่ม stream เกมนี้ได้เมื่อไม่นานเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นด้วยนะครับ ก็ ฝากเข้าไปดู ใครที่แบบเข้าไปดูก็เข้าไปดูกันได้ครับผม stream ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาเนี่ยก็6 โมง ถึง1 ทุ่มเป็นต้นไปครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วง สักเที่ยงครับเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปครับผมในกรณีของเสาร์อาทิตย์ครับผม ประมาณนี้ กิ้ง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 